วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้ทำเพื่อโฆษณาแต่อย่างใด ไม่เหมาะกับเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี นะครับต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยหัวใจคันโยกกันอีกเช่นเคยนะฮะพบกับผมเฮียตาและพีจีคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือมากับเกม Midas Fortune ของค่าย PG นั่นเองนะจ๊ะ บายครับผม เกม Midas ฮะอันดับแรกก่อนอื่นก่อนใดเราไปกันที่อัตราการจ่ายเงินรางวัลนะครับเราจะดูที่แถวล่างสุดนะครับก็จะเป็น5นะครับสูงสุดคือ5ต่ำสุดคือ1นะครับแล้วไล่ลงมาเป็น2แล้วก็5ตามลำดับนะครับแต่เกมนี้เนี่ยเราไม่ได้แตกแค่ 4-5 ตัวเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะอัพขึ้นมาเป็นราคานี้ครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของแง่สัญลักษณ์นะครับราคาก็ถือว่าอยู่ในระดับที่พอใช้ได้นะ ไปครับผมเพราะตัวเกมมันเป็น5เพลา6แถวครับผม ก็เลยยังมีแล้วก็ในเรื่องของการออกเนี่ยสุดท้ายมันนับเป็นเรื่องของการออกเรียงกันเนาะ ทำให้แนวการออกมันไปได้มากกว่านะครับ ยังไงซิ ยังไงซิ เงียบๆนะ แล้วก็มีตัว Y ช่วยด้วยครับรวมถึงมีเสก Y ออกมาเหมือนอพอลโลอีกต่างหากเนาะ นอกจากมี Y ตรงนี้แล้วยังมีเสก Y อีกถือว่าแบบว่า เกมนี้นี่ไงมาแล้ว อยู่ก็ช่วยครับ <laughs> และเกมนี้ตัวคูณเพิ่มขึ้นผ่านทาง Y ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยนะว่า นี่คืออีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างที่จะมีครบทุกอย่างแต่ต้องพึ่งดวงนิดนึงเพราะฟีเจอร์ช่วยเสริมอื่นๆไม่มีเลยนะครับ อาจจะหนังชีวิตนะฮะถ้าเกิดใครมาเล่นเกมนี้ ถ้าเกิด30ไม้แรกไม่กำไรก็ต้องปล่อยไปครับ อย่าไปฝืนมันมาก33สวย มาอีกไหม ปึ๊บมี Y ต่อ แล้วเปลี่ยน Y ตรงนี้เป็น อุ้ยแล้วคูณ8มาอีก60 บาท มาอีกครับผม โอ้คอมโบเสกเข้ารัวๆฮะคูณ12 84ใช้ได้ฮะ มาแล้ว181เงินรางวัลระดับเมกะฮะ ใช้ได้ใช้ได้เริ่มมาแล้วดูครับผม เสกวายมาอย่างนี้ออกมารัวๆอย่างนี้ครับคูณ6มาเลย127แล้วติดมาต่อพร้อมวายตรงนี้เป็นคูณ7มาอีกที เอาว่ะ เอาว่ะเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตลองสูตรใหม่หน่อยนะครับ ใช้ได้แล้วตอนนี้ อันนี้คือไม่เกี่ยวกับสเต็ปการเล่นแล้วนะขออนุญาตลองสักหน่อย ลองไล่มาจาก50แล้วกัน เฮ้ย สวย วายมาแล้วมี scatter รอครับ มี scatter รอบุ๊บบุ๊บบุ๊บคูณ2มา50มี scatter ลุ้นอีกหนึ่งตัวครับยังได้ลุ้นอยู่ถึงแม้เอ้าแล้วมาเฉย กำลังจะบอกว่าความหวังกันริบหรี่แต่มาแล้วครับ โอเคเรามาลองดูครับผมทีนี้ว่าหมุนฟรีของไมดัสเป็นยังไงนะ มาเป็นวายมาครับผม แล้วโอ้โหแตกหลายตัวซะด้วยแล้วมีคูณ3รอครับ อ๋อแล้วตัวคูณมันจะ stack ค้างไว้นะฮะ แล้วเสกมาทั้งหมดอย่างนี้สวยงาม คูณ 8,800 มาสวยๆมาอีกครับผมเมกะ 1,800 ท่านผู้ชม ใช้ได้นะ สี่ไม้ครับ ติดเคเข้ามาของกล่องสมบัติแม่ยังไม่มายังไงซิ ติดเคมากับผู้หญิงนะ ตัวแพงใช้ได้แล้วคูณ9มาอีกทีเป็น112ยังฮะเป็น137แล้วดูวายมาอย่างนี้ ไปต่อแน่นอนครับคูณ13มาเป็น 1,400 มีไหมคูณ14มาเป็น210ติดมาอีกครับคูณ15เป็น750แล้วได้เหมือนจะได้ใหญ่โตอีกหนึ่งที เป็นคูณ20เข้ามา 2,500 ครับมี scatter ให้ลุ้นอีกหนึ่งตัวอีกแล้ว ถ้าได้อีกก็แตกเพิ่มครับไม่มีอะไรมากไม่ ได้ super mega มา 4,900 ครับผม โอเค ระบบ4หมุนฟรีด้วยนะใช้ได้ ไปต่อ ไปต่อ ยังไง ได้เอไม่ได้เหรอเมื่อกี้ <laughs> เหลือ2ทีครับ ได้คิวมาเสกสักหน่อยเว้ย อีกสักที อีกสักที ยังไง แหม่หมดรอบเขาได้มา 7,000 นะใช้ได้นะ ใช้ได้ผมใช้ได้ นี่สวยสำหรับ50ก็ถือว่าโอเคครับไม่แย่ ลองเล่นเบ็ดร้อยปั่นๆเล่นๆดีกว่านะครับ ปึ๊บอ้าวสวยเรียบร้อยเลย อยากได้เงินหมื่นว่ะมาอีก500ครับ แล้วติดมาอีกที วายอย่างเยอะคูณ 8,800ได้มาอีก 2,300 โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะเบสิกกำไรก็ฟันไปทั้งหมดเกือบหมื่นแหละไม่ต้องคิดเยอะ <laughs> จำฝังใจอยากได้10,000นะโอเคผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อยากเล่นเกมอะไรพิมพ์มาบอกกันได้นะฮะถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เฮเล่นที่ไหนก็เชิญเลยครับผมที่คอมเมนต์ปักหมุดรวมถึงใต้ description box นะจ๊ะ โอเคผมและที่เล่นทั้งหมดนี้นะครับไม่มีเจตนาจะโฆษณาแอบแฝงใดๆนะครับเล่นไปเพื่อความสนุกเท่านั้นนะจ๊ะโอเคผมสำหรับวันนี้เฮตาและพี่จีได้กำไรสบายใจไปก่อนนะครับบ๊ายบาย